ใครดูคลิปนี้นะครับมีโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทนะครับผมลูกค้า Forjuner นะครับในเจนนี้นะครับมีปัญหาเรื่องโชคนะครับก็แวะมาเปลี่ยนที่เราได้นะครับจากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ใครดูคลิปนี้ผมลดให้เลย หนึ่งพัน บาทนะครับเหลือ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขารีวิวนะครับหลังจากเปลี่ยนโชคแล้วนะครับ นี่เลยครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับโชคเดิมนะครับก็เก็บ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ติดตั้งกัน เพียบๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับโชคเดิมนะครับสเปคเดียวกันนะครับจากโรงงานนะฮะ เข้าศูนย์ สองหมื่นแปดพัน รวมแวตเปิดจ็อบนะครับเกือบ สามหมื่น มาหาเราครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทใครดูคลิปนี้ครับเหลือ แปดพันเก้าร้อย บาทลดไปเลย หนึ่งพัน ครับเพียงบอกว่าดูผ่านคลิปนี้นะครับอุปกรณ์ครบที่สุดนะครับ จับแต่งรถ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับที่เข้ามาจากเพชรบุรีเลยนะครับ ก็มาเปลี่ยนโชคกับเราครับ ขอบคุณครับ